กลับมาติดตามอีสานเช้านี้กันต่อครับ เรื่องของปากท้องของพี่น้องเป็นจังไดกันแน่ครับสิ่งสำคัญก็คือเรื่องของค่าใช้จ่าย
ค่ะ
ต้องซอยที่ลดการค่าใช้จ่ายนะครับ รัฐบาลให้ความสำคัญในเรื่องนี้เป็นอย่างดีนะครับ โดยท่านรองนายกรัฐมนตรีและรัฐมนตรีว่าการกระทรวงพาณิชย์ครับได้ลงพื้นที่มาเปิดมหกรรมธงฟ้าราคาประหยัด พร้อมกับพบผู้ประกอบการรัฐเพิ่นบอกว่ารัฐบาลเนี่ยนะครับจริงใจในการแก้ไขปัญหาเรื่องของปากท้องพี่น้องประชาชน และก็ลดรายจ่ายสร้างรายได้มั่นใจครับรวมไปถึงเรื่องของโครงการดิจิทัลแก้วอลเล็ตเนี่ยจะเกิดขึ้นอย่างแน่นอนครับ นายภูมิธรรมเวชยชัยครับรองนายกรัฐมนตรีและรัฐมนตรีว่าการกระทรวงพาณิชย์ เป็นประธานเปิดงานมหกรรมธงฟ้าราคาประหยัดครับจัดขึ้นอยู่ที่ร้านค้า หน้าสำนักงานเทศบาลเมืองเลย ถนนคนเดินเลาะเลยอำเภอเมืองจังหวัดเลยครับ ซึ่งจัดขึ้นโดยกรมการค้าภายในกระทรวงพาณิชย์ โอกาสนี้ก็ยังมีการพบปะประชาชนชาวจังหวัดเลย ที่มาเลือกซื้อสินค้าภายในงาน ว่างานธงฟ้าราคาประหยัดเป็นหนึ่งในนโยบายของรัฐบาล เศรษฐกิจนะครับ เป็นการแก้ไขวิกฤตเศรษฐกิจที่พี่น้องประชาชนเผชิญอยู่นำสินค้ามาลดราคาค่าใช้จ่ายให้พี่น้องประชาชน ด้วยสินค้าธงฟ้าที่มีราคายุติธรรม ถึงบ่แม่นเป็นการแก้ไขปัญหาความยากจน ก็เป็นการแบ่งเบาภาระให้พี่น้องนั่นเองนะครับ ทางนี้มีการสั่งการให้อธิบดีกรมการค้าภายในว่า ขอให้สินค้ามีตลอดนะครับ กระทรวงพาณิชย์มีกลไกในการควบคุมราคาสินค้าให้อยู่ในความควบคุม โดยยึดจุดสมดุลเป็นหลัก มีการเจรจามีเว้ากันกับร้านค้าจนเกิดความสำเร็จในการจัดงานธงฟ้าราคาประหยัด ที่บ่เป็นเพียงการลดค่าใช้จ่ายเท่านั้น แต่เป็นการกระตุ้นเศรษฐกิจนำนะครับ จากนั้นรองนายกรัฐมนตรีและรัฐมนตรีว่าการกระทรวงพาณิชย์ครับได้เดินเยี่ยมชม การจับจ่ายซื้อสินค้า และกระทักทายผู้ประกอบการอย่างเป็นกันเอง ก่อนจะเดินทางต่อไปอยู่ที่ถนนคนเดินเชียงคานครับ สำหรับธงฟ้าราคาประหยัดนี่นะครับจัดขึ้นในช่วงของ ห้าถึงเจ็ด มกราคม อยู่ที่หน้าเทศบาลเมืองเลยนะครับบริเวณถนนคนเดินเมืองเลยนะครับซึ่งกรมการค้าภายในกระทรวงพาณิชย์ได้นำสินค้ามาจำหน่ายกว่า หนึ่งพัน รายการ ซอยลดปัญหาราคาสินค้าสูงนะครับลดภาระค่าใช้จ่ายให้กับพี่น้องประชาชนนั่นเองครับ